มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตสถานการณ์อยู่โรงสีเนาะ นี่เฮาก็มาอัปเดตกำแพงโรงสี ว่ามันฮอดไสแล้วเนาะ เพราะว่ามื้อวานเฮามา บ่มีช่างมา บ่ทันมีคนมาเฮ็ด มีแต่ตั้งเสาไว้เฉยๆ เนาะ มื้อนี้เฮาก็เลยมาอัปเดต นี่เนาะ มื้อนี้มีช่างมาแล้วทุกคน อาอ่อนกับไอ้ไส้ อาแต้ม ไอ้ไส้กับต้นน้ำกับนัด ครอบครัวเพิ่นมาเบิดเลย เฮาจะไปเก็บฟืนนำ นี่บรรยากาศ มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดตกำแพงโรงสีเนาะ นี่ ช่างกะอาแต้ม ผู้ใหญ่บ้านบ้านคำน้ำตุ้ม กับแฟนเพิ่นอาวไส้ ไอ้ไส้หมู่ไอ้ลาน หมู่แฟนเก่าเฮา นี่กำแพงกะเฮาละตั้งเสาเนาะ นี่ เพิ่นมาเฮ็ด ตาไปบอกอากับอาวมาเฮ็ด เพิ่นมาเฮ็ดเบิดครอบครัวเพิ่นเลย ไอ้ไส้กับอาอ่อน อาแต้ม พวกเฮาเอิ้นว่าอาแต้ม เพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน มื้อนี้วันเสาร์เพิ่นหยุด เพิ่นก็เลยมาซอยกันเนาะ กับลูกกับไอ้ อิหยังล่ะ น้องนัดกับน้องต้นน้ำ นี่เนาะ ไอ้นัดกับไอ้ต้นน้ำ นี่อา คือเฮาเลย บักคอปเตอร์ว่า แม่คือหน้าคือยายแต้มแท้ เอา ก็อากับหลานเนาะ หน้าคือกัน หน้าสิใหญ่ๆ คือเฮาล่ะ นั่นไอ้ไส้หมู่ไอ้ลาน หมู่ผู้บ่าวเก่าฉัน ไอ้ลานเพิ่นอยู่บุรีรัมย์ นี่ไอ้ไส้ ไอ้ไส้อยู่ขอนแก่น บ่รู้ว่าอำเภอมัญจาคีรีหม่องเดียวกันกับบักลิงบ่ นี่เนาะ เพิ่งฮู้ว่าอาแต้มเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นเป็นช่างเฮ็ดกำแพง เพิ่นก็เฮ็ดเป็นเนาะ เพิ่นได้แฟนเป็นช่าง เพิ่นได้ผัวเป็นช่าง เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็น เพิ่นก็มาซอยกัน ถ้าสมมุติเฮามีผัวเป็นช่าง เฮาก็สิเฮ็ดเป็นคือกันนั่นล่ะ เพราะว่าถ้าเฮาอยู่กับคนแบบใด เฮาก็สิเฮ็ดเป็นแบบ เฮาก็ต้องเป็นคนแบบนั้นนำกันเนาะ นี่แฟนเพิ่นเป็นช่าง อาว แต่กี้บักเก่งก็ไปเฮ็ดงานนำเพิ่น ช่วงสิเลิกกัน มันไปเฮ็ดงานนำไอ้ไส้ แฟนอา ไปเฮ็ดงาน งานก่อสร้าง งานอิหยังวะ เฮ็ดเฮือน เป็นช่าง อันนั้นอันนี้ล่ะ ตกแต่ง ผู้บ่าวเก่าเฮากะ ไอ้ลานเป็นช่างกระจกอลูมิเนียม ตีฝ้า ไอ้ไส้กะเป็นช่างเฮ็ดเฮือน เพื่อนเพิ่น แฟนอา คือจั่งบ่ให้ยองคัก คือตาคัก ทุกคนเบิ่ง หน้าคือกันเบิดเลย เพิ่นจะหน้ากลมๆ หน้าใหญ่ๆ กลมๆ เฮาก็คือพ่อ แต่ปานนี้เฮาก็ยังอาภัพอยู่ ขนาดเฮาคือพ่อแหม เฮาคือตา เฮาบ่ได้หน้าคือยายเด้ เฮาบ่ได้หน้าคือแม่ บักคอปเตอร์ไลน์มา กำลังพากย์เสียงอยู่ นี่เนาะ อาก็ค่อยๆ เฮ็ดไป ก็น่าจะ มื้อนี้วันที่เท่าใด มื้อนี้วันที่ 21 ก็น่าจะแล้วก่อนปีใหม่อยู่ล่ะเบิ่งทรง เขาเจ้าใส่เหล็กเส้นพร้อม เพื่อความแข็งแรง รอบแรกให้พ่อใหญ่แดง พ่อใหญ่แดงกับพ่อใหญ่ดำ กับพ่อใหญ่อึ่ง บาดนี้ กับไอ้เมา ช่างสี่คน เคิ่งทั้งหน้า เขาเจ้าเฮ็ดประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ แต่ว่าเฮารู้สึกว่ารอบแรกเขาเจ้าเฮ็ดเร็วอยู่เด้ หรือว่าเขาเจ้าบ่ใส่เหล็กเส้นอิหยัง เฮาบ่ฮู้ แต่ว่านี่ไอ้ไซเพิ่นเฮ็ดอย่างดีนะ เพิ่นใส่เหล็กเส้นพร้อม เฮาก็บ่แม่นช่าง เฮาก็มาเบิ่ง เฮาก็มาเบิ่งอาวกับอาเฮ็ด นี่ บ่าวนัด ลูกเพิ่น ลาวไปบวช บัดลาวไปเป็นทหาร บัดลาวออกมาแล้วนี่ ลาวมาเฮ็ดงานนำไอ้พ่อกับแม่ลาว ตา อันนั้น ฝั่งนั้นต้นน้ำ ลูกชายหล่าเพิ่น เสื้อแดงๆ นะ สูงกว่าอ้ายนัด อันนั้นตา ยายนั่งอยู่อู่ เฮาบ่ไปทางนั้น เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเขาสิด่าเฮา ยายสิด่าเฮา เฮาบ่อยากเถียงกันกับเพิ่น เฮาได้กำแพงแล้วมันก็จบ เรื่องมันก็จบ เฮาบ่ได้ไปเคียดไปซังให้ผู้ใด เฮาก็แค่ต้องการกำแพง จุดประสงค์ของเฮาทั้งเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาต้องการให้โรงสีเฮามีกำแพง ห่านมันจั่งบ่ออก แม่น